ยา12มัดตัง100ยา12โพด2กล้วย2ตัง100ตัง100คุณแม่แอนเนาะโพด2กล้วย2คุณแม่ยุพิน
เอาอะไรบ้าง
เอาพูดตรงนานเราไม่รู้เรื่อง โพด2กล้วย2ยา12ตัง100
กล้วยเป็นแตงโมได้ไหม
โพด2กล้วย2ยา12เอาลงก่อน ไปคุณแม่ลงไป มีคุณแม่ยุพินกับคุณแม่แอนเนาะ คุณแม่ยุพินกับคุณแม่แอนท่านไหนจะเพิ่มเติมให้น้ำหวานได้นะคะอยู่172มัดสุดท้ายจ้า
อันนี้กูอ่ะ
บ้านนะ
สองหมด
12มัด ท่านไหนจะเพิ่มเติมให้น้ำหวานได้นะคะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
โก้ได้101ด้วยโก้
พร้อมครับ
เดี๋ยว โทรศัพท์ แม่ประปอบ
ผมดูตั้งแต
แม่ปอบ่ มืดเลยค่ะคุณแม่
จนถึงนี่อ่ะ
ดูไลฟ์เหรอ
ครับ
แหม มีการแอบดูไลฟ์แล้วด้วยจ้าคุณแม่แอน
น้ำหวานจ้า
หาเอาเรื่องก่อน
หาโทรศัพท์ก่อนหาย
เออ
โทรศัพท์หายทุกอันไม่ใช่
เขา
ลงมาแล้ว
แม่จ๋าย่า72มัดท่านไหนจะเมตตา
ตอนใหม่มาใกล้สุดแล้ว
ปิดได้นะคะหาคะแนนให้น้องโก้ก่อน แม่แอนฝากตังค์ให้
อ๋อ
โอ้ยขอบคุณครับ
100
เอาคิดก่อนหัวหน่อย
คิดสีประเภทจังหน่อย
คิดสีประเภทบอกคิดสีอย่างบูแล้วเนาะ เอาแม่
อีกประเภทหนึ่งน่ะนะสีนี่แหละแต่อีกประเภทหนึ่งน่ะนะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆ มีโอชิด้วยนะคะมีโอชิด้วย
หิวน้ำ เอาแม่
กล้วยเป็นแตงโมนะ
โอเค
กล้วยมด
หรือจะเอาพรุ่งนี้ก็ได้กล้วยเอาพรุ่งนี้ไหมเพราะว่ากล้วยในรถมันหมดเอาเป็นแตงบ่ แม่ควาน
จ้า
กล้วยในรถมันหมดเอาแตงบ่
แตงมีมันบ่เอาเป็นมันเลยบ่
คนละราคา
แบบราคา
จ้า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 
น้องก็มารับตังเร็ว
ว้าหวานเถอะวะ
หมานแทนเนาะคนเขาหมานอะ คุณแม่แอนให้หนู
เอาคุณใหม่
ขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแบบพัสลี
คุณแม่พัชรี
ข่าวเลยมาเร็วมาทุกคนเอาด้วยสวย
กราบขอบพระคุณคุณแม่แอนเมตตาคะแนนให้น้องโก้แล้วก็เมตตานะคะย่ามาฝากน้องน้ำหวานขอบพระคุณคุณแม่ยุพินนะคะเมตตาผลไม้ มาฝากน้องน้ำหวานด้วยนะคะกราบขอบเอา
ได้เร็ว
ยังไลฟ์ไม่จบเลย น้ำหวานจะละ ถ่ายคลิปมาดิ
นี่แม่นี่นั่งโต๊ะนี่
หมดละบอ
อะไรหมด
ผลไม้
ไม่หมดเลยจ้า เปิดไลฟ์2 รอบแล้วเงียบมาก
นี่ก็ยังไม่หมด
60 ตะกร้านะคะแม่วันนี้โอ้ย
โอ้โหวันนี้จัดเต็ม
จะตักเต็มเลยวันนี้60 ตะกร้า
วันนี้จัดเต็มเลยนะคะวันนี้
ค่ะ
น้ำหวานขอบคุณคุณแม่หน่อยเร็ว
เอาเลย
อ้อนๆคุณแม่กันเร็วนะคะพวกเรา
นี่ทางนี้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 นี่
แม่อยู่ทางนี้ลูกแม่อยู่ทางนี้แม่ไม่ได้อยู่ทางนั้น
ทางนี้เหรอทางนี้
ก็ไปหาแต่ย่าอะไรก็เลย
ย่าโยนย่าให้หนูกินหน่อยนะคะย่านะคะคุณแม่
มองไปหาแต่ย่าเลยนะมัน
เพิ่มเติมได้นะคะคุณแม่ตอนนี้เราอยู่บ้านน้องน้ำหวาน น้ำหวานจะรับเองแล้วน้ำหวาน
ขอข่าวเลยมาเลย เนี่ยทางนี้เลย ทางนี้ทางนี้ข่าวมาเร็ว
โอ้ยกล้วยขาด้วย
ไป
เอาย่า300ให้น้ำหวานเย่ขอบพระคุณนะคะคุณแม่แอน ขอบพระคุณค่ะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณนะคะ18มัดย่า18มัด
ไกลๆนะ ยาจะเป็นมัน
จ้า ขอบพระคุณคุณแม่แอนนะคะคุณแม่ เอ้ยจำแม่ปอปอลืมชื่อแอปเขียวแม่คุณแม่แอนหรือคุณแม่ท่านไหนนะลืมแล้ว แม่แอนจ๋าคุณแม่ใช้ชื่ออะไรอ่ะ
โกโก้ฮะ
เก็บ
18มัด18มัด เหลือเท่าไหร่แล้วล่ะ อ๋อใช่ <laughs> เออใช่คุณแม่สั่งต้นสับปะรดให้เนาะ54แล้วแม่จ๋า54มัดสุดท้ายเด้อนะคะ ท่านไหนจะเมตตาปิดยอดนะคะ
ว่างไว้ทันละว่างไว้ทัน
อยากขอบพระคุณคุณแม่แฮปปี้นะคะเมตตายาอีก18มัดเหลือ54มัดสุดท้ายแล้วนะคะ
จะเมา
กำลังลงหญ้ากัน อุ๊ย
มามา มา มามา มาเร็ว มาเร็วจับเร็ว มาทุน
เพิ่มเติมได้นะคะเหลือ54มัดสุดท้ายนะคะคุณแม่
มามา มา ถอยมาเร็วมาทุน มาตัวเร็ว มามามา มา
ของเขาอีกทีของเขา
มามา เอาไปนะ มา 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 เอาเร็วเอาเร็ว
เดี๋ยวเอาย่ามให้หนูกินหน่อย
ขยะให้หนูน้อย
อ่านไปก่อนจะลดยาเนาะ
เว้ยว่าหยาให้หวานได้ไหม
กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่แฮปปี้นะคะเมตตาเอา เอาย่ามาป้อนหนูหน่อย
ยามาต้นน้ำมัน
กราบขอบพระคุณคุณแม่แฮปปี้นะคะเมตตาย่าให้น้องน้ำหวานเพิ่มเติมนะคะขอบพระคุณคุณแม่แฮปปี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ โอ้ยสวยสวยสวยกวักกวักลูกกวักกวักนะคะขอบคุณค่ะ เอาสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วนะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าที่เอ็นดูน้องน้ำหวานนะคะขอบพระคุณค่ะ แม่จ๋า54มัดสุดท้ายจ้า วันนี้เอาสมืดเลยพวกเรา ท่านไหนจะดูให้น้องน้ำหวานได้นะคะเพิ่มเติมนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ54มัดสุดท้ายค่ะคุณแม่จ๋า
ขอบคุณคุณแม่ก่อนลูกขอบคุณที่สวยก่อน คุณ จ่าด้วยขอบด้วย
จ้าจ้า
ขอใส่บัวด้วยสวย
จ้า
แต่แล้วก็เจ้าละมั้ง
เอาเลยสวย
เย่เย่นะคะปิดหญ้าแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ไฉไลนะคะเมตตาปิดหญ้า54มัด
ขอบคุณครับกันก่อน
ให้น้องน้ำหวานนะคะขอบคุณค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูขอแล้ว
น้องให้น้องกินเลยลูก
เอาหนูไปลงเลยลูกไป54มัดนะคะนับให้ถูกล่ะ ขอบคุณแม่นะคะคุณแม่ไฉไลนะคะกราบขอบพระคุณนะคะแม่จ๋า
มาไม่ก็
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่นะคะได้ปิดหญ้าแล้วนะคะ เหลือ30มัดของอันนั้นเด้อของบุญมี ของโก้54บุญมีบุญเหลือ กราบขอบพระคุณนะคะแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่ฉายไลนะคะ เย้ในที่สุดเราก็ได้ปิดแล้วนะคะ เย้เย้ได้ปิดแล้วคุณแม่ลุ้นๆ <laughs> โอ้ยกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะแม่จ๋าให้กำลังใจเยอะเลย วันนี้เราแบบมืดเลยเนาะวันนี้ กราบขอบพระคุณนะแม่จ๋าทุกท่านนะคะขอบพระคุณคุณแม่นะคะ คุณแม่ไฉไลนะคะคุณแม่วราพันธ์นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
โอ้ปลื้มมากใช่ไหมน้ำหวานน้ำตาไหลเลยลูกได้กินยา
ดีใจเลยนะหวานได้กินหญ้าต้นสับปะรดใช่นะคะ
น้ำหวานปลื้มมากแม่มาแม่ตายย่าให้หนูน้ำตาไหลเลยลูก
วันนี้ได้หญ้าเต็มเลยนะคะหนุนเต็มเลย นับให้ถูกเด้อคนลง คุณแม่พระพายดีใจมากเลยนะแม่ได้ปิดร้านแล้วนะคะ เหลือบุญมีนะคะของคุณแม่30มัด ของคุณแม่ B2 นะคะให้บุญมี
อะไรมา
เอ็นดูตะกร้าผลไม้ให้น้องได้เด้อทางนู้นนะคะหนู
ขอบคุณแม่ก่อนลูก
วันนี้นะคะทำเยอะหน่อยเพราะว่า
ขอบด้วยขอบสวยด้วย ขอบคุณ
หาคะแนนสร้างบ้านเนาะ
จ้า
เสาก็ยังไม่ได้เลยนะคะในที่สุดก็หมดใช่ค่ะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่เอ็นดูเมตตาช่วยเหลือนะ
ยังไม่ได้อะไรใช่
จ้า
จ้านะคะต่อไปเราช่วยน้ำหวานกันนะคะมาเด้อนะคะท่านละเล็กท่านละน้อย
ขอบคุณแม่ก่อนนะแม่ช่วยหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสวยก่อน
กินจนหมดเลยในพื้นใช่น้องเก็บแบบแม่ดูอะ กินแบบไม่เหลือเลยเนาะ ผลไม้เหลืออะไรบ้างทะโล่ในรถ
ก่อน
ข้าวโพดกี่ถุงมันแก้วกี่ถุงแตงกี่ถุง
สุโข
เก่งจังเลยนะคะ ทะโล่ดูให้หน่อยว่ามีอะไรเหลือบ้าง เหลือไม่เยอะหรอกแม่เพราะว่าไม่ได้ขึ้นขอบ อย่างละ มีข้าวโพดมันแก้วแตงโมจากแม่บี ทะโลนับ30ก่อนก็ได้ถ้าขาดเหลือเท่าไหร่ค่อยเพิ่มให้แม่ ไม่ใช่ย่านะ ของบุญมี30นับดิ ว่าบางทีเรากลัวเราตัดยอดผิดไงเอาตามที่เหลือ
อันนี้ไป เอาไป
บุญมีน้องบุญเหลือนะคะ
เราน้องกินหยาเนาะ
ร่ำรวยจะขึ้นบ้านใหม่พรุ่งนี้แล้วอ้าวเหรอ ร่ำรวยเขาก็โชคดีเนาะ แป๊บๆค่ะได้บ้านแล้วเหลือน้ำหวานใช่ไลฟ์มานานแล้วบอก น้ำหวานยังไม่ได้แม้แต่เสา น้ำหวานยังไม่ได้แม้แต่เสาเลยขอให้ได้บ้านเร็วๆนะน้ำหวาน ร่ำรวยเขาจะไอ้นี่แหละ ร่ำรวยเขาจะขึ้นบ้านพรุ่งนี้ละ อ๋อ ใช่ไหม
ถึงอยู่
สาธุบุญกับคุณแม่เล็กนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ท่านไหนจะเข้ามาเมตตาช่วยเหลือน้องน้ำหวานได้นะคะวันนี้มีผลไม้เยอะเลยนะคะคุณแม่ อ๋อ
ผลไม้เอาไหม
เอาที่บ้านบุญมี เดี๋ยวเรากลับก่อนเด้อวันนี้ เพราะว่าไปยังส่งไม่เสร็จ
อีกกี่บ้านเลยอีกกี่บ้าน
เหลือบุญมีจ้ะ
อ๋อบ้านเดียว อยู่ในศูนย์บอก
บุญมีอยู่บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัวจ้ะนึกว่าจะอยู่แถว
จ้ะ โอ้แป๊บเดียว2 ทุ่มแล้วเหรอนี่
เออ
ไปก่อนเด้อนะคะขอบพระคุณคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะ
จ้า ขอบคุณมากๆจ้าเอาน้ำมา
มันหมานเด้อ
กวานขอบคุณแม่ปอก่อนขอบคุณแม่ๆหน่อยลูก
พรุ่งนี้ไปหรือเปล่านี่ หรือไม่กล้าไป ไปเปล่าพรุ่งนี้
รุ่นนี้เคยกลัวว่ารุ่นนี้
ไปครับ
รุ่นนี้เป็นญาติวะเนาะ
นี่นะคะคุณแม่จ๋าทั้งยาทั้งข้าวโพดนะคะนี่ เต็มเลยนะคะบ้านน้ำหวาน แล้วถ้าโลจะออกไปยังไงเนี่ย ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรายังเหลือบุญมี ใช่ไหม
ไปก่อนเด้อ
ไอ้กล้ามโลกของกิตาโล
หมอ
ส้ม
หมอ
หญ้ามันติดมันจะออกไปยังไง